สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน โฟร์ทรี เดินทางมาเยี่ยมชมนาข้าวอีกแปลงหนึ่งแล้วนะครับ อยู่ด้านหลังผมนี่นะฮะ ต้องบอกว่าแปลงเนี้ยเข้าคอนเซปต์ลดต้นทุนผลผลิตเพิ่ม เดี๋ยวเรามาพบกับเกษตรกรท่านนี้กันครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ชื่อนายสันติพิมพ์วงศ์ครับ
อยู่ที่
ตำบลปลายนาครับอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ข้างหลังเรานี้พันธุ์ข้าวพันธุ์อะไรพี่
ห้าเจ็ดครับ
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยทำนาข้าวเนี่ยพี่ค่อนข้างจะทำข้าวได้ มาตรฐานก็คือ ไร่ละเกวียน
ได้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 เขียนได้
อืมแต่แต่ว่าการการดูแลการบำรุงสมัยก่อนเป็นยังไงพี่ ใช้ปุ๋ยใช้ยาเป็นยังไงบ้างครับ
ใช้ยาเยอะหน่อยครับ
ใช้ยาเยอะด้วย
หาปุ้ยเยอะด้วย
ปุ๋ยเยอะด้วย
หาปุ้ยเยอะครับ
ยี่สิบสามไร่สองแปลงรวมกัน
ครับ
ใช้ปุ๋ยประมาณกี่กระสอบพี่
ประมาณสามสิบครับ
สามสิบเลยเหรอ
ครับ
พี่รู้จักสินค้าตัวนี้มานานกี่ปีแล้วพี่
สามปีแล้วครับ
สามปีแล้วนะฮะ
ครับครับครับ
ก็คือใช้มาตลอดเลย
ครับ
ยี่สิบกว่าไร่นี่พี่ใช้ฉีดประมาณกี่ครั้งอะ
สามครั้งครับ
เหรอแล้วหมดไปกี่ซอง
ประมาณหกสองครับ
หกซองซองละหกร้อย หกหกสามสิบหกสามพันกว่าบาท ปัญหาในนาข้าวที่เราเจอกันส่วนใหญ่ก็เรื่องของแมลงหรือโรคเชื้อราใบม่งใบไหม้เมล็ดด่างเนี่ย หลังจากเอาโฟทีมาใช้เนี่ยเจอไหม
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่ด่างไม่มี
ไม่มีเลยครับใช้ดีใช้ดีใบเขี้ยวดีเม็ดไส้ดีครับ
อืม
ใบชันดีครับ นอนไม่กวนเนี่ยไม่เป็นเชื้อราดีครับ
สิ่งที่พี่เห็นเห็นเมื่อกี้เล่าให้ฟังว่า ลดปุ๋ยลงไปเยอะเลย
เยอะครับ
กี่กระสอบอะพี่
ลดไปสิบกระสอบแล้วครับ
ชั่วโมงนี้ปุ๋ยราคาอะไรพี่
อันนี้พันที่ใช้ทุกวันนี้นะพันสี่พันห้าเนี่ย
พันห้า
พันห้าครับ
ลดไปสิบกระสอบก็หมื่นห้าแล้วนะ
ครับ
หมื่นห้าแต่เอามาจ่ายวันนี้แค่สามพันกว่าบาทเองคุ้มไหมครับพี่
คุ้มครับ
แล้วโอ้โหสุดยอดเลย แล้วยาฆ่าแมลงอะพี่
ยาฆ่าแมลงก็ใช้น้อยหน่อย
น้อยกว่าเดิมเยอะไหมพี่
เยอะครับ
อย่างเมื่อก่อนเห็นบอกว่าจ่ายยาหนึ่งรอบของการทำนานี้ใช้ค่าใช้จ่ายประมาณกี่บาท
เป็นหมื่นเป็นหมื่นครับ
หรอ
ขยะนะเป็นหมื่นตอนนี้ไม่ถึงอ่ะตอนนี้ใช้น้อยลดลดลดลงครับ
เหลือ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 กี่พันนะพี่
สักห้าพันนะครับห้าพันนะ
โอ้ยจากหมื่นหนึ่งนะครับค่ายาค่าแมลงค่ายาเชื้อราต่างๆเหลือประมาณห้าพันเองก็ save อีกห้าพันเนาะ
ครับ ครับครับ
ปุ๋ยยาลดไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ผลผลิตไม่ลดลงหลายๆแปลงเนี่ยผลผลิตเพิ่มขึ้นด้วยของพี่ก็เห็นว่าเพิ่มขึ้นมาอีก
เพิ่มขึ้นครับและเยอะบางทีถึงยี่สิบห้าเกณฑ์นะ
เกวียนกว่า อย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
จากเคยได้
ยี่ยี่สิบสามไร่นะยี่สิบห้าเกณฑ์ได้
จะเคยได้ยี่สิบสาม
ครับ
พอใช้ตัวนี้เป็นยี่สิบห้าเลย
ครับ
สามปีที่ผ่านมานะครับยืนยันว่าผลผลิตดีได้ผลดีนะครับ มีอะไรฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับหลังจากการใช้ โฟร์ทรี ครับ
ใช้โพธีดีครับ ลดปุ๋ยลดยาดีจังครับ ใช้แบบใช้มาสามปีแล้วครับ ฉีดใบเขี้ยวดีเม็ดไส้ดีครับ ความชื้นก็น้อยดีประทับใจมากเลยครับ ครับครับครับ
อ๋อ ร้อยคะแนนเนี่ยพี่ให้กี่คะแนนครับพี่
ให้หนึ่งร้อยแล้วครับ
โอ้โหประทับใจขนาดนี้เลยเหรอครับ
ประทับครับประทับใจครับประทับใจครับ
แสดงว่าผลผลิตดีเกินคาด
ดีครับ
นะครับก็เห็นไหมครับเกษตรกรทุกๆท่านก็จะบอกว่าใช้แล้วต้นทุนลดผลผลิตเพิ่มจริงนะครับฝากขอบคุณคุณพี่สันติด้วยนะครับ
ขอขอบคุณมากครับพี่ครับครับ
ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ทำข้าวได้ มาตรฐานก็คือ ไร่ละเกวียน
ครับ
สามปีแล้วนะฮะ
ครับครับ
ก็คือใช้มาตลอดเลย
ครับ
ยี่สิบกว่าไร่นี่พี่ใช้ฉีดประมาณกี่ครั้งอะ
สามครั้งครับ
เหรอแล้วหมดไปกี่ซอง
ประมาณหกซองครับ
หกซองซองละหกร้อย หกหกสามสิบหกสามพันกว่าบาท ปัญหาในนาข้าวที่เราเจอกันส่วนใหญ่ก็เรื่องของแมลงหรือโรคเชื้อราใบม่งใบไหม้เมล็ดด่างเนี่ย หลังจากเอาโฟร์ทรีมาใช้เนี่ยเจอไหม
ไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่ด่างไม่มี
ไม่มีเลยครับใช้ดีใช้ดีใบเขี้ยว